ที่เอาบานนี้ไว้ด้านใน มันจะมีปัญหากับเด็กเราเราต้องยื่นออกไป แล้วก็จะมีปัญหากับผ้าม่านไปอีกนะ โอเค สวัสดีครับ ส่งงานบ้านโนนสูงเรานี่เอง เข้ามาอีกนิดนึง เลื่อนบานเลื่อนเหล็กดัดรางแขวน นี่ตัดมาดูนี่ก่อน ตัดมาเบิ่งนี้ อันนี้เป็นส่วนเหล็กดัดที่เอามาติดด้านนอกนะ
ใช่ครับ
นี่เรามาติดด้านนอกคือติดเข้ากับบัว แต่ส่วนใหญ่ที่เราทำเหล็กดัดใส่ตัวบัวมันจะไม่เท่ากันเท่าไหร่ จะไม่เท่ากันเท่าไหร่นะเราต้องลดไว้สักหน่อยเพื่อให้ยิงได้ง่าย แล้วก็ปิดกาวทาสีปิดหัวน็อตให้อย่างดี มาดูเรื่องรางแขวนต่อสองตัวนั้นกวนละมาเข้าข้างในสว่างไหมนี่เห็นปะนี่เลื่อนรางแขวนเหมือนเดิมครับ ตัวล็อกล็อกง่ายหรอ
ล็อกง่าย
ล็อกง่ายนะปิดมาปั๊บล็อกปุ๊บเปิดปั๊บครับพองออกบ้านได้เลย
ออกไม่ได้
อ๋อโอเคมาดูนี่ครับมาดูนี่ แนะนำไม่ได้ว่านะแนะนำนะแนะนำเหล็กดัดเฮ้ยไม่ใช่เหล็กดัดกระจกอลูมิเนียมเลื่อนรางแขวนน่ะพยายามเอาบานเลื่อนเขาน่ะเอาไว้ด้านนอกบานตายไว้ด้านใน มันจะไม่ยุ่งยากในการทำเหล็กดัด แต่ส่วนใหญ่ช่างเขาก็ทำแบบนั้นนะแต่ไอ้ที่ทำแบบนี้คือส่วนน้อยนะที่เห็นที่เจอมาน่าจะหลังนี้เป็นหลังที่สองมั้งที่เจอมาที่เอาบานนี้ไว้ด้านใน มันจะมีปัญหากับเด็กเราเราต้องยื่นออกไป แล้วก็จะมีปัญหากับผ้าม่านไปอีกนะเนี่ยถ้ามีปัญหากับเหล็กปั๊บจะมีปัญหากับผ้าม่านขาผ้าม่านต้องยื่นมาอีกเยอะเลย โอเคไม่มีอะไรเพิ่มเติมตัวล็อกกุญแจสีก็โคตรสวยแล้วครับ เนียนสีเนียนมากเลื่อนรางแขวนเลื่อนดี ไม่ติดอะไรเลยสวยมากโอเคไม่มีอะไรเพิ่มเติมละเดี๋ยวไว้เจอกันงานหน้า
EP 2
จะมีบานประตูบานสวิงคู่ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีทำบานสวิงคู่เฮียขอบคุณครับ